ร้องอัลเลลูยาแด่พระเจ้า ร้องอัลเลลูยาแด่พระเจ้า ร้องอัลเลลูยา ร้องอัลเลลูยา ร้องอัลเลลูยาแด่พระเจ้า ร้องอัลเลลูยาสรรเสริญ ร้องอัลเลลูยาสรรเสริญ ร้องอัลเลลูยา ร้องอัลเลลูยา ร้องอัลเลลูยาสรรเสริญ ร้องอัลเลลูยาสรรเสริญ
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาอัครสาวกว่า เราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ผู้เลี้ยงแกะย่อมสละชีวิตเพื่อแกะของตน ลูกจ้างที่ไม่ใช่ผู้เลี้ยงแกะ และไม่เป็นเจ้าของแกะ เมื่อเห็นสุนัขป่าเข้ามา ก็ละทิ้งบรรดาแกะและหนีไป สุนัขป่าแย่งชิงแกะ และฝูงแกะก็กระจัดกระจายไป ลูกจ้างวิ่งหนี เพราะเขาเป็นเพียงลูกจ้าง ไม่มีความห่วงใยฝูงแกะเลย เราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี เรารู้จักแกะของเรา และแกะของเราก็รู้จักเรา พระบิดาทรงรู้จักเราฉันใด เราก็รู้จักพระบิดาฉันนั้น เรายอมสละชีวิตเพื่อแกะของเรา เรายังมีแกะอื่นๆ ซึ่งไม่ได้อยู่ในคอกนี้ เราต้องนำหน้าแกะเหล่านี้ด้วย แกะจะฟังเสียงของเรา จะมีแกะเพียงฝูงเดียว และผู้เลี้ยงเพียงคนเดียว พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเทิน เชิญนั่ง
พี่น้อง คุณพ่อมองดู พี่น้องที่อยู่ในวัดและนอกวัด นอกวัดก็จำนวนเยอะ เห็นพี่น้องมา จากหลายวัดนะไม่ใช่เฉพาะ ลูกวัดเชียงยืนเท่านั้น ดังนั้นก็ เป็นสิ่งที่น่า ดีใจ ที่เห็นพี่น้องพากันมา อยากจะมาฉลองวัดอยากจะมาเป็นหนึ่งเดียวกับพี่น้องชาวเชียงยืน แม้ว่า หลายๆคนก็พยายามที่จะระมัดระวังตัว โดยเฉพาะในช่วงนี้ พี่น้อง เวลาที่พวกเราเป็นเด็กหรือเป็นวัยรุ่น พวกเราก็มักจะ มีความนิยมชมชอบดารา หรือว่านักฟุตบอลหรือว่านักร้องศิลปินนะ ฉะนั้นหลายคนก็ชอบอะไร ให้โลกนี่นั่งอยู่แถวหน้านี่ ชอบสะสมรูปภาพใช่ไหม สะสมรูปของดารา ศิลปินนักร้องหรือนักฟุตบอลที่เราชอบนะ แต่ยังไงก็ตาม สิ่งเหล่านี้ก็ไม่เที่ยงแท้ถาวร แต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือเราคริสตชน เราจะต้อง เอาพระเยซูเจ้า เป็นแบบอย่าง หรือพูดในภาษาวัยรุ่นสมัยใหม่บอกว่าอะไรเนาะ เราจะต้องเอาพระเยซูเจ้าเป็นไอดอลใช่ไหม นะ ก็คือเป็นบุคคลที่เราชื่นชอบเป็นบุคคลที่เราอยากจะเลียนแบบ เวลาที่เราฉลองนักบุญต่างๆหรือนักบุญประจำวัดของเราเช่นนักบุญฟรังซิสเดอซาลในวันนี้ เราจะเห็นว่าชีวิตของบรรดานักบุญหรือว่ามรณสักขีทั้งหลาย ก็ล้วนแต่ เอาพระเยซูเจ้าเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต และพยายามที่จะ เอาจิตลมของพระเยซูเจ้าความรู้สึกนึกคิด คำสอนของพระองค์ ลงมาซึมซับ เข้ามาในชีวิตของตนเองและปฏิบัติตามอย่างของพระองค์ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองดูชีวิตของนักบุญ เราก็จะมองเห็นพระวรสารที่เคลื่อนที่ พระวรสารที่มีชีวิต พระวรสาร เป็นหนังสือพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ แต่เมื่อเราเอามาเจริญชีวิต พระวรสารนั้น ก็เป็นพระวรสารที่เคลื่อนที่ได้ มีชีวิตอยู่ในตัวเรา คุณพ่อได้บอกกับพวกเราว่าเราคริสตชนจะต้องมองดูพระเยซูเจ้า และเอาพระองค์เป็นแบบอย่าง พระเยซูเจ้าให้แบบอย่างแก่เรา ไม่มีคำว่าล้าสมัย พระเยซูเจ้าทันสมัยเสมอสำหรับเราทุกๆคน วันนี้คุณพ่อประทับใจในบทพระวรสาร พระเยซูเจ้าพระองค์ ให้แบบอย่างชีวิตแก่เรา พระองค์เป็นผู้ที่มีความสุภาพ ใจดีอ่อนโยน เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงบอกกับเราว่าเราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ผู้เลี้ยงแกะย่อมสละชีวิตเพื่อแกะของตน พี่น้องเคยเห็นรูปภาพพระเยซูเจ้าผู้เลี้ยงแกะไหม ที่ อุ้มแกะอยู่ในอ้อมแขน หรือบางรูปเขาวาดพระเยซูเจ้าแบกแกะไว้บนบ่า เราเห็นถึงความอ่อนโยนความสุภาพความใจดีของพระองค์ สมกับที่พระองค์บอกว่าเราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ผู้เลี้ยงแกะที่ดีเป็นยังไง หนึ่ง ยอมสละชีวิตของตนเพื่อแกะของตน พระเยซูเจ้าสละชีวิตของพระองค์เพื่อเราแต่ละคน สอง พระเยซูเจ้าบอกว่า เรารู้จักแกะของเรา พระเยซูเจ้าพระองค์รู้จักเรา รู้จักความรู้สึกนึกคิดในใจของเรา พระเยซูเจ้าพระองค์ติดตามและมองดูชีวิตของเราเสมอเสมอ เพราะฉะนั้นพี่น้อง พระเยซูเจ้าเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี ที่มีใจสุภาพอ่อนโยนและก็ใจดี มาดูชีวิตของคุณพ่อหรือพระสังฆราชฟรังซิสเดอซาลบ้าง คุณพ่อได้อ่านในประวัติของท่านได้พบว่า เวลาที่ท่านเป็นพระสงฆ์นั้น ท่านไม่ได้แสวงหาคำชม ใครจะชมท่านไม่ได้แสวงหาสิ่งเหล่านี้แต่ท่านแสวงหาวิญญาณของสัตบุรุษ เวลาที่มีคนชม คุณพ่อฟรังซิสเดอซาล ท่านไม่ค่อยดีใจ แต่ถ้ามีคนบอกว่าโอ้ฟังเทศของคุณพ่อเจ้าวัดฟรังซิสเดอซาลแล้วพากันไปแก้บาปดีกว่า คุณพ่อฟรังซิสจะดีใจมาก นอกจากนั้น ลักษณะของพระเยซูเจ้าที่บอกว่าเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดีที่ยอมตายเพื่อแกะของตน ลักษณะของ นักบุญฟรังซิสเดอซาลอีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นพระสงฆ์ ที่อุทิศตน ทุ่มเทเสียสละ ชีวิตของตน ให้กับสัตบุรุษ ในประวัติบอกว่าในช่วงนั้นคริสตชนจำนวนมากได้ทิ้งความเชื่อ ไปถือนิกายอื่น จนทำให้วัดหลายๆแห่งนั้นต้องปิดลง และไม่มีพ่อเจ้าวัดเพราะว่าคริสตชนทิ้งหมด ทิ้งความเชื่อความศรัทธาหมด พระสังฆราชจึงเรียกประชุมบรรดาพระสงฆ์ และหาอาสาสมัคร ว่าใคร จะสมัคร เพื่อไปอยู่ตามวัดเหล่านั้น ปรากฏว่าพระสงฆ์ทุกคนเงียบหมด ไม่มีใคร สมัครไปอยู่ตามวัด ที่คริสตชนทิ้งความเชื่อหมด คุณพ่อฟรังซิสเดอซานยืนขึ้นและพูดว่าพระคุณเจ้าครับ ถ้าพระคุณเจ้าเห็นว่าผมพอมีความสามารถ กรุณาสั่งผมไปเถิดครับ ผมยินดีจะนบนอบและไปด้วยความเต็มใจ พระสังฆราชได้ฟังดังนั้นรู้สึกโล่งใจเออ มีพระสงฆ์องค์หนึ่งสมัครไปอยู่วัด วัดที่คริสตังเขาทิ้งความเชื่อหมด แล้วเวลาที่ท่านไปพี่น้อง คุณพ่อฟรังซิสเดอซาน ได้พยายามทุ่มเท ทุกวิถีทางเพื่อให้คริสตชนกลับใจ พยายามที่จะ ออกเยี่ยม พยายามทำทุกอย่าง จนที่สุดคริสตชนก็เริ่มกลับมา เริ่มกลับมา ท่านพูดกับบรรดาคริสตชนว่า จงมาลูกๆที่รัก จงมาอยู่ในอ้อมแขนของพ่อ ให้พ่อซ่อนเจ้าไว้ในส่วนลึกของหัวใจของพ่อ พระเจ้าและพ่อจะช่วยลูกสิ่งที่พ่อขอคือจงอย่าหมดหวัง พ่อจะช่วยแบกภาระที่เหลือของลูก นี่เป็นคำที่นักบุญฟรังซิสพูดกับบรรดา สัตบุรุษในเวลานั้น และเมื่อท่านได้เป็นพระสังฆราชแล้วท่านได้ทำงานอย่างหนัก เพื่อดึงคริสตชนกลับมา จนที่สุดวัดที่ปิดไปมีทั้งหมดหกสิบสี่วัด วัดเหล่านั้นก็เริ่มถูกเปิด แล้วมีคุณพ่อเจ้าวัดไปประจำอยู่เหมือนเดิม นะพี่น้อง ประการที่สามที่พ่ออยากแบ่งปันตัวอย่างของนักบุญฟรังซิสก็คือ ท่านเป็นผู้ที่ รักพระเจ้าสิ้นสุดจิตใจ ด้วยการยึดน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นที่ตั้ง นี่เป็น สิ่งที่เราคริสตชนทุกคนจะต้องพยายามพี่น้อง เราคริสตชนทุกคนจะต้องพยายามรักพระเจ้าสิ้นสุดจิตใจ และ สิ่งที่แสดงออกว่าเรารักพระเจ้าสิ้นสุดจิตใจก็คือเรายึดเอาน้ำพระทัยของพระมากกว่าน้ำใจของตนเอง ในท่ามกลางการทดลองและความยากลำบากต่างๆของชีวิต นักบุญฟรังซิสเดอซาลจะพยายามนิ่งสงบ และช่วยให้คนที่มาขอคำแนะนำจากท่านมีใจสงบด้วย เคล็ดลับก็คือการค้นพบน้ำพระทัยของพระในสิ่งที่เกิดขึ้น และมอบตนด้วยความรักในการทำตามน้ำพระทัยให้สำเร็จ คุณพ่อชอบสิ่งที่นักบุญฟรังซิสพูดมาก นักบุญฟรังซิสบอกว่า เอ้า ท่านจะเลือกอะไรระหว่างมีสุขภาพที่ดีกับนอนป่วยติดเตียงเป็นอัมพาต พี่น้องให้พี่น้องเลือก พี่น้องจะเลือกอะไรสองอย่างนี้ มีสุขภาพที่ดี หรือนอนป่วยติดเตียงเป็นอัมพาต ถ้าคุณพ่อให้พี่น้องยกมือ พี่น้องยกมือเหมือนกันหมด ขอสุขภาพที่ดี ส่วนป่วยนอนติดเตียงเป็นอัมพาตไม่เอาแน่นอน แต่นักบุญฟรังซิสตอบอย่างนี้เวลาที่ท่านสอนสัตบุรุษ ท่านบอกว่าข้าพเจ้าไม่มีอะไรชอบเป็นพิเศษระหว่างสองอย่างนี้ ไม่ว่าอันที่หนึ่งและอันที่สอง สิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการที่สุดคือการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า นักบุญฟรังซิสตอบอย่างนี้ เสร็จแล้ว คุณอาจคิดว่าคุณทำสิ่งที่ดีกว่าขณะมีสุขภาพที่ดี มากกว่าเวลานอนป่วยติดเตียง ส่วนข้าพเจ้าการเลือกที่จะรับใช้พระเจ้า ไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้าพเจ้าเอง ถ้าข้าพเจ้ามีสุขภาพที่ดี ข้าพเจ้าก็จะรับใช้พระองค์ด้วยการทำงาน แต่ถ้าข้าพเจ้าป่วยนอนติดเตียง ข้าพเจ้าก็จะรับใช้พระองค์ผ่านทางความทุกข์ทรมาน เพราะฉะนั้นเห็นไหมพี่น้อง บางครั้งชีวิตของเราป่วยเข้าโรงพยาบาล หรือบางครั้งอาจจะถึงขั้นอัมพฤกษ์อัมพาต แต่เราสามารถรับใช้พระเจ้าได้ในสภาพอย่างนี้ผ่านทางความทุกข์ทรมาน ถือว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเรา และนักบุญฟรังซิสพูดอีกว่า แล้วท่านต้องการอะไรมากกว่าระหว่างมีชีวิตยืนยาว เพื่อจะทำสิ่งดีๆ หรือตายเพื่อจะได้ไปสวรรค์เร็วๆ ให้พี่น้องเลือกเอา สองอย่างนี้คือหนึ่งอยากจะมีอายุยืน หรือสองอยากจะตายเร็วๆไปสวรรค์ หลายคนก็ต้องยกมือโอ้ยขอมีอายุยืนขออยู่ร้อยปี ใช่ไหม แต่นักบุญฟรังซิสตอบอย่างนี้ว่า สำหรับข้าพเจ้าทั้งสองอย่างไม่ต่างอะไร ข้าพเจ้ายอมตายต่อตนเองทั้งหมดแล้ว แต่พระญาณสอดส่องของพระ มอบทุกสิ่งทุกอย่าง แด่พระญาณสอดส่องของพระเป็นเจ้าไว้ในการดูแลของพระ ไม่ว่าข้าพเจ้าจะมีชีวิตอยู่หรือตาย ทุกอย่างมอบให้พระเจ้าแล้ว จะมีอายุยืนหรืออายุสั้นอันนั้นไม่สำคัญแล้วเพราะชีวิตให้พระเป็นเจ้าหมดแล้ว นักบุญฟรังซิสมักจะแนะนำทุกคนว่า จงพูดกับพระเจ้าอย่างนี้นะพี่น้อง คุณพ่ออยากจะให้นักบุญฟรังซิสในวันนี้แนะนำพี่น้อง นักบุญฟรังซิสมักจะแนะนำทุกคนว่าจงพูดกับพระเจ้าอย่างนี้ พระเจ้าข้า ลูกปรารถนาสิ่งที่พระองค์ปรารถนา พูดง่ายๆคือว่าลูกต้องการสิ่งที่พระองค์ต้องการ อะไรที่พระองค์ต้องการนั่นคือสิ่งที่ลูกต้องการ ให้เราพูดกับพระเจ้าอย่างนี้ แล้วในประวัตินักบุญฟรังซิสเดอซานเวลาที่ท่านจะตาย ท่านได้พูดกระซิบเบาๆในปาก พูดกลับไปกลับมาจนหมดลมหายใจ ท่านพูดคำว่า ขอให้น้ำพระทัยของพระองค์จงเป็นอันสำเร็จ ท่านพูดกลับไปกลับมาคำนี้จนหมดลมหายใจ ขอให้น้ำพระทัยของพระองค์จงเป็นอันสำเร็จ เพราะฉะนั้นพี่น้องเมื่อเรามองดูชีวิตนักบุญฟรังซิสเดอซาล เราจะเห็นว่าท่านมีความรักต่อพระเจ้าสิ้นสุดจิตใจ และสิ่งที่ท่านแสดงออกคือทำตามน้ำพระทัยของพระมากกว่าน้ำใจตนเอง ดังนั้นวันนี้พี่น้อง ก็ขอให้เราทุกๆคนได้มาฉลองวัดบ้านเชียงยืน ให้เราได้มีความเชื่อความศรัทธามากขึ้นในพระเป็นเจ้า และอย่าลืม ภาวนาเพื่อลูกหลานของเราด้วยที่นั่งอยู่ข้างหน้านี่ จะรับศีลมหาสนิทครั้งแรก และศีลกำลัง ภาวนาให้ลูกหลานของเรา เพื่อเขาจะได้ รักพระเป็นเจ้าสิ้นสุดจิตใจ และพยายามทำตามน้ำพระทัยของพระองค์มากกว่าน้ำใจตนเอง ขอพระเยซูเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคน